สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube ที พี คนรักดี วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ อีกแปลงนะครับ วันนี้เป็นสวนทุเรียน สวนผลไม้ วิวเขาล้อม จังหวัดสระบุรีนะครับเนื้อที่ตามเอกสารสิทธิ์นะครับ สิบห้า ไร่ ด้านหน้าของแปลงที่ดินติดถนนสาธารณะ หน้ากว้างยาวตามถนน สองร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างของแปลงที่ดินความยาว เก้าสิบ เมตร ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีเป็นสวนผลไม้ สวนทุเรียนอีกแปลงหนึ่งนะครับ อยู่ท่ามกลางหุบเขา อยู่เขาล้อม โอบกอดด้วยขุนเขา อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว อยู่ใกล้น้ำตก ถนนหน้าแปลงที่ดินเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ แยกจากถนนลาดยางชนบท เข้ามาประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับที่ดิน สิบห้า ไร่นะครับ ได้จัดสรรแบ่งแปลงไว้เป็นล็อกล็อก ล็อกละ ห้า ไร่ แต่ละล็อกหน้ากว้างติดถนนสาธารณะ เก้าสิบ เมตรนะครับ จะมีทั้งหมด สาม ล็อก บนพื้นที่ สิบห้า ไร่ จะมีทุเรียนพันหมอนทองประมาณ สามร้อยห้าสิบ กว่าต้น อายุตั้งแต่ สอง ปีถึง เจ็ด ปี อายุ สอง ปีปลูกทดแทนต้นที่ตายไปนะครับทุเรียนให้ผลผลิตแล้วนะครับ ปีนี้มีรายได้จากการขายทุเรียนประมาณล้านกว่าบาท แต่ละแปลงจะมีทุเรียนประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กว่าต้นนะครับ เริ่มนับจากแปลงที่หนึ่งนะครับ ถ้าหากท่านยืนหันหน้าเข้าหาที่ดิน ด้านซ้ายมือของท่านคือแปลงแรกแปลงที่หนึ่งนะครับ นับมาแปลงที่สองและแปลงที่สาม แปลงที่หนึ่งก็จะมีบ้านพักหลังใหญ่ หนึ่งหลัง สองชั้น มีแท้งน้ำ มีมอเตอร์ปั่นน้ำ สิ่งอำนวยความสะดวก สาธารณูปโภค ครบนะครับ ส่วนแปลงที่สอง ก็จะมีแท้งน้ำขนาดใหญ่ สองแท้ง มีโรงเก็บอุปกรณ์ ทำเป็นเพิง หนึ่งหลังนะครับ ส่วนแปลงที่สามก็จะมีบ้านพัก ชั้นเดียวหนึ่งหลัง มีแท้งน้ำหนึ่งแท้ง ที่เป็นแท้งปูนซีเมนต์และแท้งน้ำที่ทำด้วยพลาสติกอย่างดี สี่แท้ง ขนาด สองพัน ลิตรนะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ทำการเกษตร รดต้นทุเรียน ก็จะเป็นน้ำบาดาลที่เจาะไว้หนึ่งบ่อในแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินแต่ละแปลงแต่ละล็อกนะครับ ได้ทำรั้วลวดหนามเป็นขอบเขตที่ชัดเจนนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย เข้าออกได้หลายเส้นทาง ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร เริ่มจากจุดฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ มาถึงที่ดินประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ถ้าหากท่านจะเดินทางมาบนถนนสี่เลน ทางหลวงแผ่นดินเส้น สามสองสองสอง บ้านนาแก่งคอย ก็ได้นะครับ หรือถ้าหากท่านจะเดินทางมาบนถนน บ้านนาชะอม ถนนลาดยางชนบท เส้นในก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สวนทุเรียนจะอยู่ใกล้อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ จากบ้านนามาถึงที่ดินประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาจากตัวอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี มาถึงที่ดินประมาณ สามสิบหก กิโลเมตรนะครับ ส่วนแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่สามนะครับ ก็จะมีทุเรียนอายุ สอง ปีขึ้นไป ที่ปลูกทดแทนต้นที่ตายไปนะครับ สถานที่ใกล้เคียง แหล่งชุมชน หมู่บ้าน รีสอร์ท ลานกางเต็นท์ สิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภค ครบ น้ำไฟพร้อมนะครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอีกหลายๆแห่ง อยู่ใกล้น้ำตกกกอีดก สอง กิโลเมตร อยู่ใกล้สะพานไทยลาว สองจุดห้า กิโลเมตร อยู่ใกล้น้ำตกเจ็ดคด สี่ กิโลเมตร และอยู่ใกล้วัดป่าสว่างบุญ สามจุดห้า กิโลเมตร นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแนวเขตแดนของแปลงที่สามนะครับ ที่ล้อมรั้วลวดหนามอย่างชัดเจน จะพาทุกท่านเข้าไปชมในแปลงที่ดินในสวนทุเรียนนะครับ ที่ทีมงานของเราถ่ายด้านนอกของแปลงที่ดินของสวนทุเรียนนะครับ เพื่อจะให้ท่านได้เห็นด้านหน้าของแปลงที่ดินแต่ละแปลงแต่ละล็อก และเห็นวิวเขาเห็นบรรยากาศล้อมรอบของแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินแต่ละแปลงแต่ละล็อกก็จะทำรั้วลวดหนามแบ่งเป็นล็อกๆอย่างชัดเจน และมีประตูเหล็กด้านหน้าของแปลงที่ดินทุกแปลงนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินติดถนนสาธารณะ ส่วนด้านหลังแปลงที่ดินก็จะติดเขาพอดีนะครับส่วนระบบน้ำระบบไฟนะครับ ก็เดินระบบไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนระบบน้ำก็จะเป็นระบบอัตโนมัติใช้แบบสปริงเกอร์ วางหัวของสปริงเกอร์เต็มพื้นที่เลยนะครับถ้าหากท่านชอบกินชอบทานทุเรียน ต้องทุเรียนสวนนี้แปลงนี้เลยนะครับท่านต้องการทั้งหมดยกแปลง สิบห้า ไร่ก็ได้นะครับ หรือท่านต้องการเพียงแค่ ห้า ไร่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับจะพาทุกท่านเข้าไปชมสวนทุเรียนในแปลงที่ดินนะครับทุเรียนแต่ละต้นนะครับ อุดมสมบูรณ์ งามๆ ใบเขียวๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ละต้นไม่สูงมากนะครับ การเก็บเกี่ยวผลผลิตทำได้ง่ายนะครับ ส่วนแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่สองนะครับ ทุเรียนแต่ละแปลงนะครับ ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กว่าต้นซึ่งให้ผลผลิตแล้วนะครับ ท่านมาเลือกได้เลยว่าท่านต้องการล็อกไหนแปลงไหนนะครับ เป็นบ้านสวนอยู่ท่ามกลางหุบเขา วิวเขาล้อมโอบกอดด้วยขุนเขานะครับ อยู่ใกล้กรุงเทพ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว อยู่ใกล้น้ำตก อยู่ใกล้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหลายแห่งนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย สิ่งอำนวยความสะดวก สาธารณูปโภค ครบครัน มีรีสอร์ท มีลานกางเต็นท์ รอบล้อมบริเวณเลยนะครับ ส่วนในบริเวณพื้นที่สวนทุเรียนนะครับ ก็จะมีการดูแลจัดการได้อย่างเรียบร้อยดูสวยงามนะครับ ต้นทุเรียนก็จะปลูกเป็นแถว ง่ายต่อการเก็บเกี่ยวและดูสวยงามนะครับ ส่วนระบบน้ำสปริงเกอร์ที่เป็นระบบอัตโนมัติ ก็วางได้เป็นแถวอย่างสวยงามเต็มพื้นที่ทั้ง สิบห้า ไร่นะครับ และในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดควบคุมการเปิดปิดน้ำในการทำการเกษตรลดต้นทุเรียนนะครับ ส่วนด้านหลังของแปลงที่สองนะครับ ก็จะมีแท้งน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นแท้งปูนซีเมนต์นะครับ ด้านหลังของแปลงที่ดินแต่ละแปลงติดตีนเขาพอดีนะครับ แท้งน้ำขนาดใหญ่สองแท้งก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนสองแผงนะครับน้ำที่ใช้ก็คือน้ำจากบ่อบาดาลที่ขุดเจาะไว้นะครับ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี น้ำไม่เคยแห้งนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นหลักเขตแดนแต่ละแปลงนะครับ จะพาท่านเข้าไปดูแปลงที่สามนะครับลักษณะที่ดินก็เป็นพื้นที่สโลปนิดหน่อยนะครับ ดูสวยงามในบริเวณพื้นที่สวนทุเรียนนะครับ ก็ยังมีพื้นที่ว่างนะครับ ท่านสามารถที่จะมาทำสิ่งปลูกสร้างทำบ้านพักได้อีกหลายหลังนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นแปลงที่สามแล้วนะครับ ส่วนพื้นที่ของแปลงที่สามนะครับ ก็จะมีบ้าน อยู่หนึ่งหลังเป็นบ้านชั้นเดียว นะครับ และก็จะมีแท้งน้ำขนาดใหญ่เป็นแท้งปูนซีเมนต์ และก็จะมีแท้งพลาสติก อย่างดีอีกสี่แท้ง แท้งละ สองพัน ลิตร รายได้จากการขายทุเรียนปีนี้นะครับ ล้านกว่าบาท ถ้าหากทุเรียนให้ผลผลิตทุกต้นก็จะมีรายได้เพิ่มมากกว่านี้อีกนะครับ ทุเรียนแต่ละต้นนะครับ ถ้าเกิดให้ผลผลิต ก็จะมีรายได้แต่ละต้นประมาณหลากหลายหมื่นบาทเลยนะครับ พื้นที่ในบริเวณตำบลชะอม นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีอากาศที่ดีนะครับ เหมาะแก่การปลูกพืชนะครับ ปลูกทุเรียน ปลูกผลไม้ ซึ่งให้ผลผลิตได้ดี ทำให้ต้นไม้เติบโตและให้ผลผลิตที่ดี นะครับ พื้นที่ด้านหลังของแปลงที่ดินแปลงที่สามนะครับ ก็จะมีแท้งน้ำขนาดใหญ่ เป็นแท้งปูนซีเมนต์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดควบคุมเปิดปิด น้ำในการทำการเกษตรในการรด ทุเรียนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำ พลาสติกอย่างดี สี่แท้งนะครับ แท้งละ สองพัน ลิตร ส่วนพื้นที่ด้านหลังของ แปลงที่ดินแต่ละแปลงนะครับ ก็จะติดตีนเขาพอดีนะครับ จะพาทุกท่านขึ้นมาบนเนินเขานะครับ แล้วก็ให้ท่านได้มอง รอบๆบริเวณพื้นที่ สวนทุเรียนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เนินเขาด้านหลังนะครับ ถ้ายืนอยู่ในจุดนี้นะครับ ก็จะมอง วิวเขาที่สวยงาม ล้อมรอบนะครับ โอบล้อมด้วยขุนเขา บรรยากาศที่ ดี อากาศที่สดชื่นนะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ท่านที่สนใจสวนทุเรียนแปลงนี้ นัดดูที่ดินได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ